ตอนนี้เราก็
แล้วก็ C4
มาอยู่ใน EP 3แล้วนะครับเรายังไม่มีเตียงนอนเลย
แบบ โอ้ C4 ด้วย ระเบิดเต็มเชี่ย ยาก มา
เฮ้ย
ขำแน่เลยว่ะ
ทุกคนเห็นไหม
รู้แล้ว ดูที่โหดมาก
เราต้องสร้างทางลัดแล้วแหละ
เขาดาวชั่วโมง น้อยไปไม่รู้ มาสามมาแล้วอยู่ อันนี้เข้าแบบเดินเข้าในตัวฉัน และ 15 4 3มัน2
โอเค
เชี่ยเอาแล้ว มาโอ้ยเจ็บมาก โอ้ยเป็นตายแอกแรงด้วย มันกำลังจะเข้าสู่เรียกว่า ข้ามภพภูมิ 5 วิ แล้วก็โอ้ย นี่ไงมือทองคำ ที่มีคนเคยบอกว่าจะเห็นนิมิต แต่ว่ากูเห็นของจริงเลยเอาวิญญาณหลุดไปด้วย ฉันเห็นมันมาก่อน นี่มันฉันเห็นในความฝัน ใช่แต่นี่มันไม่ใช่อ่ะลองลงไปดูไหม อาจจะไม่ได้กลับขึ้นมา เพราะว่า เรียกว่าเป็น โลกอื่นเลยก็ว่าได้เนี่ยเพราะว่า มันไม่ใช่แต่กับลูกเราด้วยนะแล้วก็ อะไรอ่ะมันเลื้อยอะไร เป็นหมู่โอ้ เราก็จะโดน
กูไม่เล่น กูไม่เล่น
ก็
กูไม่เล่น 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 กูไม่เล่น
แล้วก็ จะอยู่นั่นไง สิ่งนี้มันคือแค่มันจะสร้างร่างกายได้จริงแล้วก็มาเก็บเหมือนเดิม อ๋อ นี่คือ เอามาเพื่อรักษาแล้วก็ เย้ นี่เหมือนแขนงอกหรือเปล่าหรือว่าอะไร สรุปฉะนั้นน่าจะโดนผลกระทบนะไม่มากก็น้อยจากการที่โดนทองคำส่วน ย่ำเยินเรียบร้อยเลย โอ้โห สามลำโอ้ย มันเลย อ่ะ เช่ โอ้แล้วดูแขน โอ้โห เดี๋ยวก่อนมึงจะเป็นการต่อสู้ของสัตว์ประหลาดเหรอ กูไม่เกี่ยวหรือเปล่าเนี่ยซุปเปอร์ฮีโร่จับกันเองเลย โอ้ยนั่นปากหรืออะไร หรือรูไข่ เอาอย่างนี้ก็ได้ เกิดอะไรขึ้น แค่ไม่ได้กินได้สิแม่คิวคิวไม่มีอะไร บอก อ๋อนี่คือคนกู้อยากรู้ความจริง แต่กูอยากเห็นแต่อ้าวเอามือจะหลอกอ้าว ต้องสู้กูดูกูจะช่วยสู้ คุณกูมาด้วย อีเด็กดอก เดี๋ยวโอ้โหตีโก้ เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อ้า creeper มันจะมาแดกกูบ้าง กูยังไม่ตาย พระเจ้าไม่ลงทันกู
มาใกล้ๆหน่อยอย่าโดดอย่าโดด เออเน้นๆโอ้โหเดี๋ยวเครื่องหิน เต็มหน้าเห็นไหมกูก็ใช่เล่นเนี่ยโดนน้ำหอกฟาดหน้าแล้วหินเครื่องใส่กูตายว่ะ ไม่เบาเหมือนกันนะเราเนี่ย เออ มาไงเด็กดอก เดี๋ยวก่อน reload แป๊บโอ้กระสุนหมดดื่มน้ำด้วย อ๋อที่ว่า68น่าจะไอ้นั่นเป็นของสีเหลืองดื่มน้ำก่อน โอ้ย ไม่รู้นะโอ้ยพักแป๊บนึงพักรบขอดื่มน้ำแบบเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกันเป็นแดง แดงใกล้กิน
อ้า เฮ้ย
ชุดเลย
ดูเลือดเราสิ
วิ่งไปแล้ว
ดู
ก็โอ้
นี่
มีอะไรอ๋อ อะไร นั่นอะไรอะ เออ มันคือ artifact อย่าเข้าไปใกล้มัน มันกำลังจะพานายกลับไปอ๋อ มันจะให้นายอยู่ที่นี่อย่าไปฟังมัน ว่า อ๋อนี่คือเพื่อว่าเราจะอยู่เกาะต่อที่ต่อไปถ้าเกิดอยู่เกาะต่อเราจะได้ใช้ artifact เพราะถ้าไปอ่ะเราจะจบเกมเลย เฮ้ยเรามาเพื่อ artifact กูเก็บมาทั้งเกม เราไม่ ที่จะอยู่แล้วโชคดีแล้วกัน ไงแล้วก็อ๋อนั่นไงคือโดดนิววอล์กนะแล้วก็มีตรงนั้นด้วย เดี๋ยวไปดูหน่อย
เฮ้ย
นั้นหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนให้ทายว่า มันจะมีถึง EP ไหน จะมีถึง
เฮ้ย
EP ที่
เรามาเพื่อ
4หรือ5หรือ6 หรือ
นี้เรามาเพื่อใช้ artifact ก็
7หรือ 8 หรือ 9
จบซะหน่อย ว่าก็จบ
10
ว่าเราก็ลอง
ให้ทุกคนพิมพ์มาด้วยนะครับ
กัน น่าจะเก็บก่อนโอ้ย
อยากดังมากเลย
ประตูวาร์ปอะน่าสนใจนะใจเย็นนะต้องเดินไปถ้าเกิดแปลกผมว่าล่อนไปดีกว่า ไปจุดนี้นี่ เดี๋ยวก่อนไอ้ตรงนี้นี่ ถ้าเกิด
อะ
เราไม่เดิน
Whoa! Have fun with Tom on a